สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
มาอยู่กันต่อนะครับกับ Movie Guru ของเราในช่วง Movie Guru Special นะครับกับ
ครับ
Furiosa A Mad Max Saga นั่นเองครับ ภาพยนตร์ที่ยังคงเป็นการกลับมานะครับกำกับการแสดงอีกครั้งนะครับกับ George Miller นั่นเองผู้ที่ให้กำเนิดภาพยนตร์ไตรภาคเรื่อง Mad Max นะครับอย่าง Mad Max ภาคแรกนะครับออกมาฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาคที่สองนะครับกับ Mad Max สอง ก็ฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับส่วน Mad Max Beyond Thunderdome นะครับก็ฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั่นเองครับ
หลังจากนั้นจอร์จมิลเลอร์นั้นก็หายตัวไปนานมาก จนถึงสุดท้ายเขาดำริมาทำ Mad Max Fury Road ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นฉายในปี สองพันสิบห้า แล้วถ้าเราจำกันได้ตอนนั้น โอ้โห คือฮากันมากชาลิสเทอรอน
มาก
ทอมฮาร์ดี ถึงขั้นว่าหนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์แล้วได้รางวัล หก รางวัลออสการ์ด้วยกัน ยังเป็นหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ชุด Mad Max ครับ
ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Mad Max Fury Road เนี่ยนะครับนอกจากตัวละครอย่างพระเอกแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีตัวละครหลักที่โดดเด่นและก็น่าสนใจนะครับอย่าง Imperator Furiosa นั่นเองนะครับที่แสดงโดย Charlize Theron อย่างที่พี่เฮนรี่บอกไป ซึ่งผู้กำกับ George Miller เนี่ยนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งใจเลยนะครับว่าอยากจะสร้างภาพยนตร์ prequel เรื่องราวของเธอเนี่ยหลังจากที่สร้างภาพยนตร์เรื่อง Mad Max Fury Road
ตัวเอกของเรื่องแน่นอนคือแอนยาเทเลอร์จอยเขาเคยให้สัมภาษณ์นิตยสาร Total เร็วๆนี้ว่า ในหนังเรื่อง Furiosa Mad Max Saga มีฉากหนึ่งที่มีความยาว สิบห้า นาที แต่ฉากนั้นเนี่ยใช้เวลาถ่ายทำถึง เจ็ดสิบห้า วัน และเป็นฉากที่ขึ้นหัวข้อธีมเลยว่า Stairway to Nowhere ในเวลาเดียวกันนั้นระหว่างการถ่ายทำซึ่งเป็นฉากที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตัวละคร Furiosa เพราะมันจะแสดงให้ผู้ชมภาพยนตร์จะได้เห็นหนึ่งความกล้าหาญของเธอ ทักษะการต่อสู้ของเธอ และในเวลาเดียวกันไหวพริบปฏิภาณของเธอด้วย
เป็นฉากหนึ่งที่น่าดูมากๆแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยต้องไปดูทั้งเรื่องแล้วไปดูในโรงภาพยนตร์กันด้วยนะครับรับรองว่าจะต้องประทับใจมากกว่านี้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้เวลานะครับที่จะไปชมสกู๊ปพิเศษกันต่อนะครับความน่าสนใจของ
ใช่ครับ
Furiosa A Mad Max Saga กันอีกครั้งในช่วง Movie Guru Special ของเราครับ
ในภาพยนตร์ Mad Max Fury Road ที่ออกฉายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ตัวผู้กำกับจอช มิลเลอร์ได้ตั้งใจทิ้งปมเรื่องราวต่างๆ มากมายเอาไว้ในภาพยนตร์ ซึ่งยังไม่ได้ถูกนำเสนอ และสำหรับเหตุการณ์ในภาคต่อล่าสุดนี้ เรื่องราวของ Furiosa ได้ถูกหยิบขึ้นมาขยายต่อ และผู้ที่มารับไม้ต่อจากนักแสดงคนปัจจุบันในภาค Fury Road อย่างชาลิสเทอรอน นั่นคืออันยาเทเลอร์จอย สานต่อปฐมบทแห่งจอมทัพหญิงของซิตาเดลในช่วงวัยสาว ที่ชีวิตของเธอถูกพรากจากครอบครัวและบ้านเกิด โดยเหล่าอันธพาลนักซิ่ง Furiosa จำเป็นต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ก่อเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่พบเจอบนเส้นทางสายฮฤโหด ซึ่งได้หล่อหลอมความแค้นในใจเธอ เพื่อรอวันระเบิด ทำลายล้างเหล่าทรราชที่พรากทุกอย่างไปจากเธอ อีกหนึ่งตัวละครที่เปรียบเสมือนตัวร้ายหลักของเรื่องอย่างดีเมนทัส ทรราชหนุ่มวัยห้าว หัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ Biker Horde ผู้คอยออกลาดตระเวนปล้นทรัพยากรจากแก๊งต่างๆ ซึ่งนับเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของคริสเฮมสเวิร์ธจากเทพเจ้าสายฟ้าทอร์มาสวมบทบาทตัวร้ายสุดเฟี้ยวที่เราจะได้เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงคล้ายกับรถม้าศึก
Remember me.
You fabulous thing. You crawled out of a pitiless grave deeper than hell. Only one thing's gonna do that for you. Not hope. Hate. No shame in hate. It's one of the great forces of nature. That wasn't hope, that was instinct.
ซึ่งนอกจาก สอง ตัวละครหลักที่ถูกใส่เข้ามาในภาพยนตร์ Furiosa แล้ว เรายังจะได้เห็นนักแสดงมากความสามารถที่ตบเท้ากันเข้ามาเป็นนักแสดงสมทบ ซึ่งล้วนแต่มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นราชันทรราช Immortan Joe ในช่วงเวลาที่เขายังคงเรืองอำนาจ โดยได้ลัคกี้ฮิวมารับบทบาทแทนฮิวจ์เคสเบิร์นที่เสียชีวิตไปในปี สองพันยี่สิบ หรือริกตัส อีเร็กตัส ลูกชายไซบิ๊กส์ของ Immortan Joe ที่ยังคงได้นาธานโจนส์กลับมารับบทบาทเดิม และที่ขาดไม่ได้กับตัวละครสำคัญ นั่นคือแม่ของ Furiosa ผู้มีนามว่าแมรี่โจเบสซารับบทโดยนักแสดงสาวมากความสามารถชาลีเฟรเซอร์ หากพูดถึงสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์ชุดนี้กลายเป็นที่จดจำของทุกสายตา นั่นคือการออกแบบตัวละครที่แทบจะสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น เมื่อโลกได้ล่มสลายลงจากสงครามนิวเคลียร์ เศษผ้าและหนังสัตว์ต่างๆ กลายมาเป็นเครื่องนุ่งห่มเพื่อประทังชีวิต จนกลายเป็นแฟชั่นวันสิ้นโลกที่ดูแปลกตา ซึ่งยังคงได้เจนนี่บีแวนผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายในภาค Fury Road กลับมารับหน้าที่นี้อีกครั้ง และที่ขาดไม่ได้จนเปรียบเสมือนลายเซ็นของเขาไปแล้ว นั่นคือการใช้ ซี จี ในภาพยนตร์ให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะเสิร์ฟความสมจริงขั้นสุดแก่สายตาผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นฉากการขับรถไล่ล่าที่เต็มไปด้วยมุมกล้องที่แปลกตาและตื่นเต้นเร้าใจ ซึ่งในภาคนี้จอชมิลเลอร์ก็ยังคงรักษาฟอร์มของเขาไว้อย่างไร้ที่ติ โดยเฉพาะฉากไล่ล่าช่วงสุดท้ายของเรื่อง ที่จะมีความยาวกว่า สิบห้า นาที ซึ่งใช้เวลาถ่ายทำกว่า เจ็ดสิบแปด วัน และใช้สตันท์กว่า สองร้อย คน ซึ่งดักมิเชล ผู้อำนวยการสร้างคู่ใจของผู้กำกับมิลเลอร์ ได้เปิดเผยว่าฉากนี้ถือเป็นฉากสำคัญ และมีผลอย่างยิ่งกับตัวละครฟิริโอซาเป็นอย่างมาก ทีมงานทุกคนทุ่มเทกับฉากนี้ โดยเฉพาะกับตัวนักแสดงอันยาเทเลอร์จอย ผู้ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขับรถมาก่อน ได้ทุ่มเทและฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเพื่อให้ได้อยู่บนหลังพวงมาลัยและขับรถในฉากนี้จริงๆ จนทำให้กลายเป็นฉากแอคชั่นที่ยาวนานและทรงพลังที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยสร้างมา เตรียมพบกับมหากาพย์ภาพยนตร์ที่จะพาทุกคนเข้าไปสำรวจยังโลกที่ล่มสลาย พร้อมกับสาวแกร่งตัวแม่ในแดนเถื่อน ผู้ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยการแก้แค้น ใน Furiosa: A Mad Max Saga